อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้างนะ อนุญาตให้ตัวเองได้ยิ้มและหัวเราะบ้าง อนุญาตให้ตัวเองสบายใจเบิกบานร่าเริงบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นพลังชั้นดีให้กับชีวิตเราเลยนะ แต่บางจังหวะของชีวิต มันก็มีบ้างที่เรารู้สึกไม่โอเคเลย เรารู้สึกเหนื่อยกับชีวิต ก็อนุญาตให้ตัวเองเหนื่อยได้ ไม่เป็นไร เรารู้สึกอยากร้องไห้ ก็อนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้ ไม่เป็นไร เพราะชีวิตไม่ใช่เครื่องจักร ย่อมมีอารมณ์และความรู้สึกได้ เหนื่อยก็พัก อยากร้องไห้ก็ร้องเลย ระบายความอึดอัดขัดใจได้ แต่อย่านานนักนะ รีบปาดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อ เพราะชีวิตมีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอ เจอช่วงแย่ๆ ก็แค่เข้มแข็งให้มากกว่าเดิม เจอช่วงดีๆ ก็เติมพลังเก็บไว้ให้หัวใจเต็ม ไม่ว่ายังไง ชีวิตก็ต้องดีขึ้นในทุกๆวัน เราจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด พร้อมรับของขวัญที่มีค่าจากโลกใบนี้ และที่สำคัญนะ ต้องใส่ใจความรู้สึกตัวเองเสมอ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า การที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว